สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูอุ้มอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนในวันนี้นะคะครูอุ้มก็มีนิทานคุณธรรมมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆนะคะเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์นะคะและสามารถนำข้อคิดที่ได้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ด้วยค่ะ นิทานคุณธรรมในวันนี้นะคะก็คือเรื่องพ่อค้าเกลือกับลานะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะพ่อค้าเร่คนหนึ่งพาลาของเขานะคะไปที่ชายทะเลเพื่อที่จะซื้อเกลือนะคะระหว่างเส้นทางกลับบ้านของเขานั้นนะคะจะต้องข้ามผ่านลำธารลานะคะบรรทุกเกลือมาอย่างเต็มหลังเลยค่ะก็ได้ก้าวพลาดนะคะแล้วก็ล้มลงไปโดยบังเอิญพอลุกขึ้นมานะคะของที่บรรทุกมานั้นก็เบาขึ้นมากนะคะเพราะว่าน้ำนะคะทำให้เกลือที่บรรทุกอยู่ในหลังของลานะคะละลายไปจนหมดนะคะพ่อค้าเร่นะคะจึงได้กลับไปซื้อเกลืออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ใส่มาอย่างเต็มจำนวนเลยค่ะใส่มามากกว่าเดิมเมื่อมาถึงลำธารนะคะลาตัวนี้ค่ะก็ได้แกล้งล้มลงอีกแล้วค่ะล้มลงที่เดิมเลยเมื่อมันยืนขึ้นนะคะน้ำหนักที่บรรทุกมามันก็เบาลงมากกว่าเดิมค่ะมันจึงร้องอย่างได้รับชัยชนะนะคะเหมือนกับว่าได้รับสิ่งที่ตัวเองปรารถนามันก็หัวเราะออกมานะคะพ่อค้าเร่นะคะเห็นเล่ห์กลของลานะคะจึงพามันกลับไปที่ชายทะเลเป็นครั้งที่สามนะคะ คราวนี้นะคะเขาซื้อสินค้าที่เป็นฟองน้ำค่ะแทนที่จะซื้อเกลือนะคะครั้งนี้พ่อค้าเปลี่ยนเป็นซื้อฟองน้ำแทนลานะคะด้วยความที่ไม่รู้นะคะก็ได้ทำเช่นเดิมอีกมาจนถึงที่เดิมจุดเดิมเลยมาถึงก็ได้แกล้งล้มลงไปอีกนะคะพอแกล้งล้มลงไปอีก ฟองน้ำนะคะก็ได้ดูดซับเอาน้ำจนอิ่มตัวนะคะทำให้หลังของลานะคะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะก็เลยจะต้องได้รับกรรมของตัวเองต่อไปดังนั้นนะคะเล่ห์กลของลานะคะ กลับมาทำร้ายตัวของมันเองเพราะขณะนี้นะคะน้ำหนักบนหลังของลานั้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากเดิมนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะหรือว่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือผู้ที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะไม่มีความซื่อตรงย่อมได้รับผลร้ายจากการกระทำของตนเองนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะเราก็จะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายหรือว่าต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะเราก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความสามารถที่เรามีนะคะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานนะคะเหมือนกับลานะคะที่ต้องรับกรรมจากการกระทำของตนเองที่เป็นคนเจ้าเล่ห์ใช่ไหมคะที่เป็นคนไม่มีความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นิทานก็ได้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็คือสุภาษิตทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นคำพูดสั้นๆ ให้ข้อคิดนะคะ เป็นคติสอนใจค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เราจะได้เรียนพุทธศาสนสุภาษิตกันสองเรื่องนะคะ ไปดูเรื่องที่หนึ่งกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าวิริเยนะทุกขมัจเจตินะคะ แปลว่าคนจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ก็คือ อ่านว่าปัญญาโลกัสสมิปัจโชโตนะคะ แปลว่าปัญญาคือแสงสว่างในโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของปัญญากันค่ะ ปัญญานะคะสามารถเกิดได้สามทางค่ะ ทางที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าสุตตมยปัญญานะคะ หมายถึงปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การค้นคว้านะคะ ต่อไปนะคะ ทางที่สองนะคะ ก็คือจินตามยปัญญานะคะ หมายถึงปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาแล้วรวบรวมเป็นความรู้ใหม่ค่ะ ทางที่สามนะคะ ก็คือภาวนามยปัญญานะคะ หมายถึงปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติหรือลงมือกระทำนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะขอมอบหมายให้ป ห้า นะคะ ทำกิจกรรมที่สิบนะคะ ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ ก็คือเกี่ยวกับพุทธศาสนาสุภาษิตของเรานะคะ ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบแปด นะคะ หนังสือเรียนจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปแล้วส่งมายัง คิว อาร์ Code นี้เหมือนเดิม หรือใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็สามารถส่งงานในกลุ่มได้เลยนะคะ งานวิชาสังคมและประวัติศาสตร์จะแยกกลุ่มกันนะคะ เด็กๆดูด้วยนะคะ เวลาส่งงานให้ส่งงานให้ตรงกับรายวิชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ